ไหนหนู ลูก ลูกเช้า ไงลูก ไป วันนี้แม่มีไก่ ไอ้ซี่โครงไก่ทอดนะคะ สับละเอียดมาให้หนูด้วยเร็วๆ หนูมาเร็วๆ นี่ แล้วก็มีอาหารนี่ อาหารเม็ดกับอาหารแมวผสมกันด้วย จะได้อร่อยอร่อย หนูจะได้กินไงลูก เนี่ย ให้กินทั้งวันเลยลูก มาเร็ว ซี่โครงไก่สับละเอียด ไม่ละเอียดเท่าไหร่ดีนะ วันนี้ตับไก่เขาไม่ได้ขาย ไข่ก็หมดก็เลยไม่ได้ต้มมาให้ ไข่หมด หนูเร็วๆ หนู อึบ นี่แม่วางไว้ให้นี่ แล้วก็มีนี่ อาหารเม็ดลูก ไอ้อะไรวะ ไก่ลูกไก่ นี่น้ำแม่เปลี่ยนให้แล้วนะ รู้เปล่า อึบ นี่ ดูแลกันไปเนาะลูกเนาะ ไม่ทิ้งหนูนะจ๊ะลูก สัญญาแล้วว่าจะไม่ทิ้ง เดี๋ยวทำหมันแล้วก็เดี๋ยวจะพาเข้าบ้านนะลูกนะ อาหารเม็ดไว้ให้เต็มถ้วยเลยลูก เผื่อหนูกินทั้งวันทั้งคืน นู่นพรุ่งนี้เช้าแหละ แม่ถึงจะได้มา กินเยอะๆลูก กินให้อิ่ม นานๆค่อยกินนะ ไก่สับ มันอันตรายต่อลำไส้เลย จะซื้อตับไก่ย่างอย่างเมื่อวานนั่นแหละ ร้านไก่ย่างไม่ขาย ไข่ก็หมด เดี๋ยวซื้อไข่ก่อน พรุ่งนี้ค่อยกินไข่ต้ม กินให้อิ่มลูก นี่แม่น้ำแม่เปลี่ยนให้แล้ว เห็นไหมนี่ ใสแนวเลย เห็นไหม กินลูกกินเลย เดี๋ยวแม่ก็จะกลับบ้านแล้ว แล้วไม่ต้องวิ่งตามนะ วิ่งตามทุกครั้งเลยนะคะทุกคน วิ่งตามแล้วก็วิ่งรับ ได้ยินเสียงรถนี่ โอ้โห เตรียมแล้ว เตรียมลุก พอจอดรถปุ๊บ วิ่งเข้าหาทันทีเลย ไม่ต้องรอให้เรียก ขากลับวิ่งตามไปส่ง ต้องวิ่ง ไม่ต้องขับรถย้อนกลับมาส่งเขา เพราะกลัวรถ รถมันเยอะ วิ่งตามไปถึงถนนใหญ่นู่นเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปแบ่งปันนี้จนจบนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า